ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องของการบุกรุก ซึ่งการบุกรุกและทำลายเนี่ย มันก็มีทั้งในส่วนของการใช้อาวุธมีทั้งในส่วนของการบุคคลต่างชาติครับที่เข้ามาซึ่งจากการที่เราจับได้แล้วเรามีการปะทะเนี่ยเรามีทั้งบาดเจ็บมีทั้งเสียชีวิตนะและก็อาวุธที่เรายึดได้ก็มีอาวุธที่เหนือกว่าของเราทั้งหมดเลย ถ้าเราได้อาวุธที่มีความทันสมัยนะครับมีประสิทธิภาพเนี่ยอย่างน้อยที่สุดวันนี้ผมก็จะได้ประกาศให้พวกที่ทำความผิดได้รู้ว่าที่คุณจะต้องเจอวันนี้คือพวกนี้ทั้งหมดเลยถ้าคุณทำความผิดอย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าถ้าเขาเขาคิดบ้างเนี่ยการกระทำความผิดก็จะน้อยลงแหละการสูญเสียการปะทะเรื่องต่างของของอาสาของพวกเราก็จะน้อยลงอย่างน้อยที่สุดก็ผมคิดว่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์